สวัสดีตอนบ่ายนะคะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน เป็นไงบ้างคะลูกทานข้าวกลางวันเรียบร้อยหรือยังคะ
ทำแล้วครับ
ทำแล้วครับทานข้าวกลางวันทานอะไรบ้างเอ่ย
ตั้งใจ เปิดทุกทีนี้
ฮะ
ไม่ได้เอาสมุดมาครับ
ไม่ได้เอาสมุดมาคะสมุดอะไรลูก สวัสดีตอนบ่ายค่ะนักคนเก่งไปอาบน้ำมาแล้วสวัสดีค่ะ ร้อนไหมคะ
มา
ลาล่ะลูกอาบน้ำเรียบร้อยแล้วเสร็จเอาผ้ามาเช็ดผมก่อนแล้วลูกน้องรัชนกเอาผ้ามาเช็ดผมก่อนลูกเดี๋ยวไม่สบาย น้องรัชนกเอาผ้ามาเช็ดผมก่อนลูกเดี๋ยวไม่สบายนะคะ
<laughs>
<laughs> อาบน้ำเหรอลูก ร้อนแล้วอาบน้ำเหรอคะ <laughs> เย็นสดชื่นเลย เหรอคะลูกทานข้าวกลางวันทานข้าวอะไรกันบ้างคะเนี่ย น้อง รัชนกเมื่อกลางวันทานข้าวกับอะไรคะลูก ฮะอะไรนะ เปิดไมค์เปิดไมค์เปิดไมค์ เปิดไมค์ค่ะเปิดไมค์เหรอคะ เปิดไมค์ลูกคนเก่งทานข้าวกับอะไรคะ
ข้าวกับไก่
กินข้าวกับไก่น้องพีรพัฒน์ลูกน้องพีรพัฒน์ทานข้าวกลางวันกับอะไรคะ
ไหม
อะไรลูกฮะ ปลาทู
โลครับ
พะโล้ <laughs> หรืออะไรนะคะ อ๋อ
ต้มไข่พะโล้หรือเปล่า
เหรอคะอร่อยไหม อร่อยไหมคะ เยี่ยมโอ้โหเอาผ้าพกหัวเรียบร้อยแล้วน่ารักมากเลย <laughs> เก่งมากเลยค่ะลูก ไหนเมื่อก่อนที่เราจะไปพักกันคุณหนึ่งให้โจทย์ไว้ว่าให้เด็กๆไปพับจรวดใช่ไหมคะลูก พับ
เอาอะไร
ไหนจรวดเอาจรวดมาอวดกันสิ โอ้โห น้องรัชนกพับจรวดแล้ว
ไม่ได้เอามา
เหรอคะเอาย้ายน้องเขต ไปบ้านไหนต่อคะลูกเนี่ย
อยู่ไซน้อยนี่จ้ะ
เหรอคะ อ๋อตอนเช้าอยู่บ้านนึงตอนบ่ายไปอยู่อีกบ้านนึงเหรอลูก
จ้าธุระก็เลยไม่ ได้เอาอะไรมาให้แกเลย
เหรอ อ๋อจ้า งั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเด็กๆค่อยทำน้องเขตค่อยทำแบบฝึกหัดต่อตอนกลับบ้านนะลูกนะ คราวนี้ เมื่อเช้าเราได้ทำกิจกรรมไปแล้วคราวนี้เรามาเล่นเกมกันดีกว่าลูก ฮะ พร้อมเล่นเกมยัง เดี๋ยวคุณหนึ่งเปิดหน้านี้ก่อนนะ เราจะได้ทำกิจกรรมพร้อมกันคุณหนึ่งจะให้เด็กๆเตรียมแบบฝึกหัดก่อนลูก เดี๋ยวเราทำพร้อมกันก่อนนะ จ๋า เดี๋ยวเด็กๆดูก่อนเดี๋ยวคุณหนึ่ง อ้าวคนเก่งมองเห็นหน้านี้ไหมคะ
ครับ
มองเห็นใช่ไหม คราวนี้เดี๋ยวเรามาลากเส้นพร้อมกันเนาะ ไหนอยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวครูหนึ่งจะส่งรูปนี้ให้เด็กๆดูนะคะลูก เดี๋ยวครูหนึ่งจะส่งรูปนี้ให้เด็กๆดูนะคะ แล้วเดี๋ยวให้เด็กๆทำ นะคะลูกอ้าว
ได้เลยครับ
หน้าไหนตอนนี้ในเล่มนี้ไม่มีครับลูกเด็กๆน้องดูกับคุณหนึ่งน้องดูกับคุณหนึ่งในหน้าจอก่อนลูก เดี๋ยวเด็กๆไปทำต่อด้วยตนเองนะคะแต่ว่าเด็กๆดูหน้าจอของคุณหนึ่งก่อนลูกเดี๋ยวดูหน้าจอของคุณหนึ่งก่อนนะว่าเด็กๆต้องไปเล่นเกมหน้านี้นะคะ เด็กๆต้องจับ อะไรนะคะลูก
เก็บง่ายมาก
ง่ายมากด้วยโอ้โห ง่ายมากนะแสดงว่าต้องทำถูกทุกคนแน่เลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณหนึ่งลองดูสิลูกมันสามารถที่จะวาดเลยได้ไหม
ที่แม่ดูรู้ชี้ไม่ยัง
นะคะ เขาบอกว่าให้เด
อ๋อ
็ กๆจับคู่ นะคะรูปภาพยานพาหนะนะคะลูกให้ถูกต้องนะคะอย่างเช่น
ทางบก
รถไฟเป็นยานพาหนะทางบกหรือทางน้ำลูก
ทางน้ำก็เรือ
อ่ะคุณหนึ่งถามทีละคนดีกว่า น้องชัยชนะเมษา น้องชัยชนะเมษาครับ
ดูฟังครูถามนะ
น้องชัยชนะเมษาได้ยินคุณหนึ่งไหมลูก
ทำไม
อะไรนะ
อ่ะน้องชัยชนะเมษาอ่ะคนอื่นปิดไมค์ปุ๊บถ้าคุณหนึ่งทำท่าอย่างนี้แสดงว่าให้ปิดไมค์ก่อนนะลูกนะ
ทำยังไงอ่ะ
ปุ๊บ ปิดไมค์ แล้ว
ไม่ใช่ไหม
ครับแล้วถ้าคุณหนึ่ง บอกให้น้องชัยชนะเมษาเปิดไมค์น้องชัยชนะเมษาเปิดไมค์นะลูกนะตอนนี้เด็กๆทุกคนปิดไมค์ปุ๊บปิดไมค์ นั่นแสดงว่า เงียบก่อนน้องชัยชนะเมษาครับ รถยนต์ลูกเป็นยานพาหนะทางไหนคะเดินทางทางไหน
ทางไหน
ทางไหนคะ
ถนนครับ
ทางบกถนนนะถนนมันมีสองอันน่ะเนี่ยมันมีสองอันนะลูกมีถนนที่เข้าป่ากับถนนที่เป็นรางแบบนี้ ใช้ถนนไหนคะลูก
ถนนเข้าป่า
ถนนเดินทางที่มีต้นไม้เก่งมากๆเลย อ่ะคราวนี้ น้องชัยชนะเมษาปิดไหม ปิดไหมครับ คราวนี้ น้องใครจะตอบยกมือขึ้น ใครยกขึ้นแล้วก่อนโอเค อ่ะให้น้องเขตน้องเขตเปิดไมค์ค่ะ น้องเขตน้องเขตเลือกมาหนึ่งรูปลูกน้องเขตจะเลือกรูปอะไร
ลูก
รูปไหนดี
เครื่องบิน
คือ
บอกครูไปอยู่
ลูกเรือเครื่องบินครับ
รูปเครื่องบินครับรูปเครื่องบินยานพาหนะเครื่องบินเดินทางทางไหนคะลูก
ทางอากาศ
ทางอากาศครับ
ทางไหน ทางอากาศค่ะคนเก่งมากๆเลยอ้าวคราวนี้น้องเขตปิดไหม ปิดไหมนะ ให้ที่เหลือให้ที่เหลือเตรียมตัวนะให้ที่เหลือเตรียมตัวนะที่เหลือจะมีน้องรัชนกน้องเตชินน้องพีรพัฒน์เตรียมตัวนะ3คนนะ คุณหนึ่ง อ้าวมือจับหู3คนนี้มือจับหู พอคุณหนึ่งบอกว่า ยกมือขึ้นเตรียมตัวยกเลยนะ เด็กๆพร้อมนะคะ1 2 3ยกมือค่ะ น้องเตชินเก่งมากๆเลยน้องเตชินจะเลือกรูปอะไรลูก เปิดไมค์ครับเปิดไมค์น้องเตชินเลือกรูปอะไรจ๊ะ
เรือ
รูปเรืออ้าวเรือเป็นยานพาหนะเดินทางทางไหนครับลูก
น้ำ
ทางน้ำเก่งมากๆเลย อ่ะคราวนี้น้องเตชินปิดไมค์ครับ คราวนี้น้องรัชนกกับน้องพิรพัฒน์ใครยกก่อนนะเอามือจับจะ จับไหนดีจับไหนดีจับหูจับไหล่จับหูจับหัวจับไหนดีเอาไหล่ ไหล่ไหล่อยู่นี่ไหล่ไหล่ลูก คุณหนึ่งนับ1 ถึง 3นะ1 2 3ยกมือค่ะ น้องพีรพัฒน์น้องพีรพัฒน์เลือกรูปอะไรลูกน้องพีรพัฒน์เปิดไมค์ค่ะ
รถไฟครับ
รถไฟครับน้องพีรพัฒน์รถไฟเป็นยานพาหนะเดินทางทางไหนลูก
ทางไหน
ทางไหนครับ
รถไฟอยู่ทางไหน ทางไหน
ทางล่าง
ทางล่างเดิน
รางรถ
ทางบกนะคะโดยมีรางรถไฟ นะคะเก่งมากๆเลยคราวนี้คนสวย น้อง พีรพัฒน์ปิดไมค์นะคะน้องรัชนกเปิดไมค์เลยค่ะลูก คนเก่งคนเก่งเลือกรูปได้เลยสี่รูปนี้จะเลือกรูปไหนลูก เอาไหนดี
รถ
รถค่ะด้วย
รถค่ะ
รถค่ะรถยนต์อ้าวรถยนต์เดินทางเป็นยานพาหนะเดินทางทางไหนคะ
ถนน
ทางถนนหรือทางบกนั่นเองเก่งมากๆเลยเดี๋ยวครูหนึ่งจะส่งรูปนี้นะคะลูกลงในกลุ่มเราเหมือนเดิมแล้วให้คุณแม่โหลดรูปมาให้แล้วหนูโยงเส้นรูปภาพให้ถูกต้องนะคะโอเคไหม ได้ ยากไหมคะโอเคครับยากไหมคะ
โอเค
ไม่ยากเลยเก่งมากๆเลยเด็กๆเมื่อเช้านี้เด็กๆน่ารักมากเลยลูกตั้งใจทำกิจกรรมแล้วส่งกิจกรรมเข้าในอัลบั้มครบทุกคนเลย เก่งมากๆเลยค่ะลูก เห็นไหมเด็กๆตั้งใจทำการบ้านเก่งมากเลยเดี๋ยวคุณหนึ่งจะให้เวลาเด็กๆนะคะทำกิจกรรมเกมการศึกษาแล้วเด็กๆถ่ายรูปลงในกลุ่มเรานะลูกนะ แล้วพรุ่งนี้เรานัดกันกี่โมง พรุ่งนี้เราเจอกันกี่โมงคะ
6 โมงครับ
9 โมงเก่งมากเลยพรุ่งนี้เด็กๆต้องทานข้าวให้เรียบร้อยนะคะลูกแล้ว9 โมงเรามาเจอกันนะ โอเคไหม โอเคครับ วันนี้คุณหนึ่งช่วงบ่ายคุณหนึ่งเจอเด็กๆใครทำการบ้านใครทำการบ้านหน้าไหนไม่ได้ไหมลูก
ทำได้ทุกหน้าเลยครับ
ทำได้ทุกหน้าเลยเก่งมากๆเลยค่ะลูกอ่ะคราวนี้เดี๋ยวก่อนจากกันนะคะเด็กๆสวัสดีคุณครูพร้อมกันนะคะลูก
ทำได้ทุกหน้าเลยครับ
นะ พร้อมนะคะอ้าวเดี๋ยวเราเจอกันนะคะลูกเดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ